ถ้าเข้าสู่เขตสงครามเมื่อไร เจ้าจะได้เจอกับนักเวทธาตุดิน เขาเป็นคนยังไงเหรอคะ คร่าวๆนะ นักเวทธาตุดินเกิดที่อาณาจักรนาคาว พลังของเขาปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ยังเด็ก เขาถูกคัดเลือกให้เป็นยุวชนทหารเพื่อเข้าร่วมในสงครามนับตั้งแต่นั้น เพราะฉะนั้นพลังเวทที่ใช้ไปย่อมมากมาย จิตวิญญาณของเขาก็ย่อมเสื่อมตามไปด้วย อายุของเขาคงราวๆ 16 ปีเท่านั้น ในนิยายบอกว่าเขาต้องอดทนเป็นอย่างมาก ในการยับยั้งพลังชั่วร้ายผ่านวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการล้างมลทินจากสำนักศาสนาจักร สำหรับนักเวทที่มีสภาพเช่นนั้น ตอนนี้เหลือก็แค่นักเวทธาตุไฟกับนักเวทธาตุลมเท่านั้น ยิ่งดึงดันใช้พลังเวทก็ยิ่งทำลายสติสัมปชัญญะ และคนที่จะจบสงครามที่มีแต่หายนะนี่ได้อย่างรวดเร็วก็คือ แต่นึกไม่ออกจริงๆว่าพวกเขาไปอยู่ที่ไหนกัน นักพยากรณ์ของข้ารู้อะไรบ้างหรือเปล่า ซาฮิ ตัวเอกในนิยาย ข้าก็ไม่แน่ใจ ข้ายังไม่ได้รับคำพยากรณ์ ในเมื่อผู้ชำระมลทินปรากฏแล้ว พวกเขาก็น่าจะถือกำเนิดแล้วเช่นกัน เพียงแต่ว่ายังไม่แสดงพลังก็เท่านั้น ดูเหมือนเจ้าจะไม่ได้รู้ไปทั้งหมดสินะ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น ว่าแต่ซาฮิ ถ้าเจอนักเวทคนอื่นแล้ว ท่านจะฆ่าพวกเขางั้นเหรอ เจ้าถามทำไมเหรอเออตา เจ้าจะกลัวอะไรขนาดนั้น ช่วยตอบข้าหน่อยนะ ท่านจะฆ่าพวกเขาไหม ข้าไม่ฆ่าก็ได้ ถ้าเจ้าต้องการ ข้าพูดจริงๆนะ โกหก ซาฮิไม่คิดจะแบ่งของตัวเองให้คนอื่นอยู่แล้ว เขาจะต้องฆ่าน้องของเราแน่นอน ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ด้วยวิธีการหลอกลวงและเลวทรามจนเราคาดไม่ถึง หลังจากนั้นก็จ้องมองชาเลตกับอีธานที่บัดนี้กลายเป็นศพซีเซียว รอบๆตัวเต็มไปด้วยดอกลิลีสีขาว แล้วเขาก็ดึงเราที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญเข้ามาปลอบใจอย่างอบอุ่น ท่านอย่าโกหกข้านะ ข้ารู้ว่าท่านเป็นคนยังไง ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนหวั่นไหวขี้สงสารอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าก็แค่สงสัยว่าท่านจะจัดการกับนักเวทธาตุดินยังไง ถ้าข้าก็คงมีแต่เรื่องปวดหัวเปล่าๆ ตอนนี้ปล่อยไปก่อนก็แล้วกัน เขาว่ากันว่าล่าเสร็จแล้วค่อยเอาสุนัขล่ามาต้มกินก็ได้นี่ แต่ว่าถ้าท่านเป็นสุนัขล่าก็คงจะกัดเจ้าของก่อนที่จะถูกจับกินใช่ไหม สมกับเป็นนักพยากรณ์เจ้ารู้ใจข้าดีเหลือเกิน ถ้าไปที่เขตสงครามข้าจะอยู่ที่แนวหลังใช่ไหม ใจจริงข้าอยากให้เจ้าขี่ม้าเข้าไปต่อสู้ในสนามรบด้วยกันซะเลย แต่ว่าการเห็นคนถูกตัดคอต่อหน้ามันคงจะไม่ค่อยดีเท่าไร น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ ท่านชอบพูดอะไรน่ากลัวตลอดเลย ถ้าข้าตกใจหนีไปจะทำยังไง ไม่รู้สินะ แต่ถึงแบบนั้น เจ้าก็ยังชอบข้านี่เออตา บางทีคนที่เป็นนักพยากรณ์ตัวจริงอาจเป็นซาฮิก็ได้ เวลานี้เราเหมือนถูกมัดเอาไว้ด้วยเชือกที่มองไม่เห็น ยิ่งวันเวลาผ่านไป เชือกนั้นก็ยิ่งขมวดรัดแน่น เราควรหนีไปให้ไกลก่อนที่คำพยากรณ์ของเขาจะกลายเป็นความจริงดีหรือไม่ แต่ต่อให้หนีไปได้ มั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วนะคะ ตอนนี้อาจไม่ใช่ แต่มันจะต้องใช่แน่นอน สุดท้ายเราก็คงอาลัยอาวรณ์เขาอยู่ดี หืม ที่นี่มัน โรงแรมนี่ ซาฮิยังไม่มาอีกเหรอ วันนี้ลมเย็นจัง ลม เราไม่เคยนอนเปิดหน้าต่างเอาไว้นี่ เก็บเอาไว้ ในเขตสงครามอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้ข้าจะคอยปกป้องเจ้าอยู่ แต่อาจเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง อย่าเอาไปฆ่าตัวตายซะละข้าจะทำแบบนั้นทำไม งั้นก็ดีแล้วเออตา พอข้าให้เจ้าเอาไว้แทงคนที่มารังแกเจ้า ไม่ต้องเล็งที่คอหรือที่หัวใจก็ได้ แค่แทงออกไปเท่านั้น ขอแค่ช่วยถ่วงเวลาเอาไว้ หลังจากนั้นให้เป็นหน้าที่ของข้า ศัตรู ถ้าเป็นศัตรูต้องเรียกซาฮิก่อนที่มันจะรู้ตัว ช่วยด้วย ท่านหญิง ผู้ชายที่อยู่ในวัยระหว่างเด็กชายกับชายหนุ่ม ช่วยข้าที ต่างหูที่ใส่เรียงกันแน่นเต็มใบหู สวมใส่เครื่องประดับงดงาม เสื้อผ้าแปลกตา ได้โปรด ที่คิ้วมีอัญมณีแวววาวประดับอยู่ บนข้อมือมีกำไลเรียงซ้อนทับกันหลายๆ ช่วยข้าด้วย รอยสักสีดำที่อยู่บนผิวสีน้ำตาลเข้ม เจ็บเหลือเกิน เขาคือ เจ้าเป็นใคร ไฮคาว นักเวทธาตุดินแห่งนาคาว